หมอลักษณ์ฟันธง ชาวราศีพฤษภ หลังเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 ดวงชะตาจะพลิกฟื้น การงานการเงิน หรือว่าเรื่องโชคลาภ ท่านจะมีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ หลังเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 หมอลักษณ์ฟันธง ดวงชะตาชีวิตชาวลัคนาราศีพฤษภ ชีวิตของท่านจะพลิกฟื้น ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน รวมถึงโชคลาภวาสนา ท่านจะมีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ มีเงินเข้ากระเป๋าแบบรัวๆ อาจารย์หมอลักษณ์ฟันธง เนื่องจากดาวอังคารได้เคลื่อนย้ายราศีในครั้งนี้ ทำให้ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภราบรื่นขึ้น สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดี ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายในครั้งนี้ ได้มาให้โชคให้ลาภแก่ตัวของท่านหลายเรื่องหลายราวเลยทีเดียว หลายคนหลายท่าน มีดวงชะตาชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นยิ่งขึ้นไป จะมีโชคหลายๆด้านวิ่งเข้าหาตัวของท่านอย่างแน่นอน แต่สำหรับคนไหนที่มีดวงชะตาที่กำลังติดขัดอยู่ หลังจากเดือนมิถุนายนได้ผ่านพ้นไป ชีวิตของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นแบบพลิกฝ่ามือเลยก็ว่าได้ หลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังร้ายๆก็จะราบรื่น จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ชีวิตจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้ ที่ท่านนั้นแก้แล้วไม่สามารถแก้ได้ คิดยังไงก็คิดไม่ออก ยังหาทางออกไม่ได้ หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ปัญหาต่างๆนานาที่ได้เกิดขึ้น จะส่งผลให้ชีวิตของท่านเกิดความเครียด ทำอะไรก็ยังไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำ เพราะว่าทำแล้วไม่เคยเกิดความสำเร็จสักอย่าง จึงมีความคิดท้อแท้ในบางครั้งบางคราว ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายมาประจำราศีพฤษภ ส่งผลให้ชีวิตของท่านดีขึ้นเรื่อยๆ ดวงชะตาจะพบเจอกับความสำเร็จในเร็ววันนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าปัญหาเหล่านั้นได้รับการแก้ไข และได้พบเจอกับทางออก ดวงของท่านได้มองเห็นแสงสว่างที่จะประสบความสำเร็จ ชีวิตของท่านจะได้มีความสุขและรู้สึกสบายใจขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างหรือคนรอบข้างของท่าน จะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูในกิจการงาน คอยช่วยเหลือกิจการงานของท่านจนประสบความสำเร็จ จนตัวของท่านนั้นมีความรู้สึกอบอุ่นใจมากยิ่งขึ้น และมีกำลังใจในการทำงาน และจะขอเตือนไว้ว่าให้ท่านนั้นมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องสำคัญต่างๆนานา ให้ตัวของท่านได้พิจารณาให้ละเอียดรอบคอบ แล้วค่อยตัดสินใจลงมือทำ อย่าไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นจนมากเกินไป โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง เป็นเรื่องที่สำคัญ เงินทองและผลประโยชน์ต่างๆนี้ มันไม่เข้าใครออกใคร ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภ จงระมัดระวังคนจ้องจะเอารัดเอาเปรียบ และระมัดระวังคนที่จะทำร้าย และลอบแทงข้างหลังตัวของท่าน คนที่จะคอยอิจฉาริษยา พวกเขาเหล่านี้จะเข้ามาหลอกลวงเพื่อที่จะกอบโกยผลประโยชน์จากตัวของท่านอย่างแน่นอน หรือจ้องที่จะทำให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้น มีแต่อุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาขัดขวาง ทำให้กิจการงานที่กำลังจะไปได้ดี ส่งผลให้กิจการงานของท่านสะดุดและเดินหน้าต่อไม่ได้ ให้ทุกท่านนั้นระมัดระวังให้ดี อย่าประมาทในการใช้ชีวิตเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ขอให้ทุกท่านมีความละเอียดอ่อนในการทำงาน และมีความละเอียดความรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เรื่องการงานของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ช่วงหลังเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 ถือว่าโดดเด่นกว่าหลายช่วงที่ผ่านมา ท่านมีโอกาสจะได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆ ที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยสัมผัสมาก่อน การงานแปลกใหม่ ท่านมีโอกาสจะได้เปลี่ยนแปลงงานในช่วงเร็วๆนี้ สิ่งใหม่ๆเหล่านี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน และท่านยังมีความคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ มีความคิดที่เปลี่ยนไป ช่วงนี้ชีวิตของท่านจะมีความคิดไอเดียแปลกใหม่ขึ้นมา ท่านจะค้นพบเจอช่องทางใหม่ๆในการหาเงิน อาจจะมีงานพิเศษ งานรับจ็อบ หรืองานขายของทางออนไลน์ ถ้าหากใครที่มีคู่ครอง คู่ครองของท่านจะช่วยกันคิดช่วยกันสร้าง หลายความคิดหลายไอเดีย คิดค้นหากิจการงานใหม่ๆที่จะทำ คู่ครองของท่านจะเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และคอย support คอยช่วยเหลืองานท่าน ไม่ว่าการงานของท่านจะมีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามาเป็นบางครั้ง ทั้งคู่จะช่วยกันแก้ไขปัญหา ให้ปัญหาเหล่านั้นคลี่คลายและหายไป ชีวิตของท่านเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนจากที่ชีวิตของท่านไม่มีอะไร ก็จะกลับกลายมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ท่านจะร่ำรวยเงินทองเป็นเจ้าของธุรกิจเงินล้านชั่วข้ามคืน ช่วงนี้ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ เพราะท่านเป็นคนที่อารมณ์ร้อน บางครั้งไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้อยู่ อารมณ์ของท่านเป็นคนที่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ชอบหงุดหงิดในเรื่องไม่เป็นเรื่อง สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลกระทบไปถึงกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ทำให้กิจการงานไม่ประสบความสำเร็จ ให้ท่านนั้นใจเย็นๆ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ และให้ระมัดระวังจะมีปากเสียงกับคู่ครองของท่านในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง บางครั้งมีความคิดที่ไม่ตรงกัน ให้ท่านนั้นใจเย็นๆ และใช้สติปัญญาให้มาก ค่อยๆแก้ไขปัญหา ค่อยถอยออกมาคนละก้าว เพื่อที่จะตั้งหลักแล้วค่อยคุยกันใหม่ ถ้าหากคนใดคนหนึ่งผิดใจกัน มันจะส่งผลกระทบไปถึงกิจการงานของท่านอย่างแน่นอน ช่วงหลังเดือนมิถุนายน การงานของท่านจะเด่นที่สุด ไม่ว่าท่านจะทำกิจการงานเกี่ยวกับอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จและราบรื่น กิจการงานจะไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางอย่างแน่นอน ให้ท่านนั้นตั้งใจทำงาน ตั้งหน้าตั้งตา อดทนรอความสำเร็จที่กำลังจะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิต ในเมื่อการงานของท่านดี การเงินก็จะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านไม่ขาดสายอย่างแน่นอน ท่านจะมีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเจ็บ และได้นำเงินเหล่านี้ไปปลดหนี้ปลดสิน หลังจากนั้นชีวิตของท่านจะได้สุขสบายอยู่บนกองเงินกองทอง ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวรับมือกับความโชคดี กับดวงชะตาชีวิตที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน บางคนบางท่านได้สะสมบุญเก่ามามาก จึงได้รับผลบุญในครั้งนี้มาก ชีวิตจะได้ประสบความสำเร็จ ดวงชะตาจะพุ่งขึ้นจุดที่สูงที่สุด และจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจเงินล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ดวงโชคลาภวาสนายังโดดเด่นไม่แพ้กัน ท่านมีดวงชะตาที่จะถูกหวยรวยโชค ได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านชั่วข้ามคืน ดวงชะตาชีวิตจะพัดผ่านกระแสเงินสดถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านจะร่ำรวยเงินทอง มีบ้านมีรถ และจะได้นำเงินไปปลดหนี้ปลดสิน ชีวิตของท่านจะสุขสบายกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอน และที่สำคัญ ให้ทุกท่านนั้นหมั่นทำบุญอุทิศกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้เจ้ากรรมนายเวรมารับผลบุญเหล่านี้ บุญกุศลจะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านอย่างแน่นอน จะส่งผลให้ชีวิตของท่านมีกินมีใช้ทุกวัน และกรวดน้ำให้สรรพสัตว์ที่ยังมีชีวิตและไม่มีชีวิตอยู่ ให้เขาเหล่านั้นได้มีกินมีใช้ บุญกุศลที่ท่านได้ทำถือว่าเป็นกุศลที่ใหญ่หลวงมาก ทุกสิ่งทุกอย่างจะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายที่อาจารย์หมอลักษณ์ได้ทำนายทายทักบอก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ว่าให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนาย เพื่อที่จะให้คนที่เกิดในราศีพฤษภน้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการงานดวงการเงิน เปิดรับดวงโชคลาภวาสนา ท่านจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน และขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ กล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ และพิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะให้บุญกุศลเหล่านั้นย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านโดยเร็ว สุดท้าย ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนั้นเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ จงดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ มีชีวิตที่ผันเปลี่ยน ร่ำรวยเงินทอง ชีวิตหายเจ็บหายจน หยิบจับอะไรขอให้โชคดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ และขอให้ทุกท่านนั้นไม่ว่าจะทำอะไร ทำธุรกิจแบบไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจเงินล้านในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาสวัสดีครับ